อี แกเอามือสกปรกของแกมาจับมือฉันทำไมเนี่ย เนื้อตัวก็สกปรก เหม็นก็เหม็น แกจะไปไหนก็ไปเลยนะไป
ขอร้องละครับ ช่วยขยับรถให้ผมหน่อยนะครับ
ขอลองงั้นเหรอ แกเป็นญาติฉันหรือไง ทำไมฉันต้องช่วยแกด้วย ฉันบอกว่าฉันรีบแกหูหนวกหรือไง ฮะ
ขอโทษนะครับ เอ่อ ช่วยขยับรถให้หน่อยได้ไหมครับ พอดีคุณจอดคร่อมเลนไว้อะครับ
ฉันจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วจะให้ฉันขยับอีกทำไม มันเสียเวลาเข้าใจปะ คนยิ่งรีบๆอยู่ อ๋อ หรือว่าแกอยากได้เงิน ถ้าอย่างนั้นถ้าฉันทำธุระเสร็จฉันจะเอาเงินมาให้นะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เอ่อ ถ้าหัวหน้ามาเห็น ผมซวยแน่ๆเลยครับ
แล้วไงเหรอ หัวหน้าแกไม่ใช่หัวหน้าฉันซะหน่อย
คุณครับ ถือว่าช่วยผมนะครับ ผมไม่อยากตกงาน
อี แกเอามือสกปรกของแกมาจับมือฉันทำไมเนี่ย เนื้อตัวก็สกปรก เหม็นก็เหม็น แกจะไปไหนก็ไปเลยนะไป
ขอร้องละครับ ช่วยขยับรถให้ผมหน่อยนะครับ
ขอลองงั้นเหรอ แกเป็นญาติฉันหรือไง ทำไมฉันต้องช่วยแกด้วย ฉันบอกว่าฉันรีบแกหูหนวกหรือไง ฮะ
อะ น้ำ
คุณเฮน ขอบคุณครับ
กินข้าวไม่กินน้ำ เดี๋ยวข้าวก็ติดคอหรอก รีบกินเถอะ เออ แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหรอ
อ๋อ พอดีมีคนจอดรถคร่อมเลนนะครับ ผมก็เลยไปบอกให้เขาขยับ แต่ ช่างมันเถอะครับ
อาร์ต ทำงานแบบเนี้ยมันเจอทุกปัญหา บางคนก็ดี บางคนก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละ ยังไงก็สู้ๆนะ ฉันไปก่อนนะ
ขอบคุณครับคุณเฮน
จ้ะ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะรีบไปเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใครเอารถมาจอดขวางเนี่ย เฮ้ยที่จอดรถตั้งกว้าง ทำไมมันไม่เอาไปจอดเนี่ย แล้วยางมันหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ย คนยิ่งรีบๆอยู่ จะเอารถออกยังไงเนี่ย
นุ้ย เป็นอะไรเนี่ย น่าเครียดเชียว แล้วมายืนอะไรตรงนี้ ฝนจะตกแล้วนะ
ก็ไอ้รถบ้าคันนี้สิ มันมาจอดขวางรถฉันอยู่เนี่ย ใครขับก็ไม่รู้ คนที่ทำแบบนี้นะโคตรเลวเลยอะ แล้วนี่ฉันจะเอารถออกยังไงล่ะเนี่ย
นุ้ย นี่อย่าบอกนะว่ารถเธอ
ก็ใช่นะสิ
เออ ใช่ โคตรเลวจริงๆเลยเนาะ จอดรถแบบเนี้ย คนอื่นเขาจะออกยังไง ไม่เห็นใจคนอื่นเขาบ้างเลยเนาะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฉันรอคุณนานมากแล้วนะคะ นี่คุณยังมาไม่ถึงอีกเหรอคะ
ต้องขอโทษจริงๆนะคะ พอดีตอนนี้เกิดเหตุฉุกเฉินนิดหน่อยอะค่ะ มีคนมาจอดขวางรถฉัน ตอนนี้ฉันเอารถออกไม่ได้ค่ะ
นั่นมันก็ปัญหาของคุณ คุณแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้ งั้นโปรเจกต์ที่เราจะร่วมลงทุนกันเนี่ย ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา คุณก็คงแก้ไขปัญหาไม่ได้เหมือนกัน งั้นโปรเจกต์เนี้ยฉันขอยกเลิกนะคะ ฉันต้องการคนที่มีฝีมือมากกว่านี้
ฮะ อะไรนะคะ เดี๋ยวฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ คุณดาว คุณดาวคะ คุณดาว โอ๊ย อะไรเนี่ย โถ่ย
นุ้ย เป็นอะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้น
ก็ลูกค้าฉันนะสิ ยกเลิกงานไปละ เพราะรถบ้าๆคันนี้คันเดียวเลยอะ อย่าให้ฉันรู้นะว่าใครขับ
ใช่ ต้องจัดให้หนักเลยนะ ไอ้พวกที่ชอบจอดรถคร่อมเลนแบบเนี้ย
ฮัลโหลค่ะคุณเฮน
ว่าไงจ๊ะดาว อ๋อ ยกเลิกแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณเฮน
โอเคจ้า ขอบคุณนะ เออ นุ้ย ฉันไปก่อนนะ
เออ เฮน นี่แกตั้งใจกวนตีนฉันเหรอเนี่ย แกรู้ไหมว่าแกทำให้ฉันเสียหายไปเท่าไหร่
ใจเย็นๆสิแก นี่ก็แค่สั่งสอนแกเบาๆเองนะ ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ ตราบใดที่แกยังเดินอยู่บนดิน อย่าคิดว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าคนอื่น และอย่าเที่ยวไปกลั่นแกล้งคนที่ไม่มีทางสู้ล่ะ คิดว่าตัวเองมีเงินนิดมีเงินหน่อย มีปัญญาซื้อรถคันเป็นแสน จะดูถูกใครก็ได้งั้นเหรอฮะ และช่วยจำไว้ด้วยนะ ถ้าครั้งหน้าฉันเจอแกแกล้งใครอีก ฉันจัดหนักแกแน่ อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้โปรเจกต์อะฉันเป็นคนยกเลิกเองนะ โชคดีนะจ๊ะ ใจเย็นก่อนสิแก แต่แค่นี้ <laughs> ยังไม่ได้ท่อง
ประโยคสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
ประโยคสุดท้ายแล้ว
ผมปริ้นมาหน้าเดียว คุณครับ
ยังไม่จบเหรอ
ยังไม่ได้พูดเลย
คลิปเหรอ
กินเยอะจังเลยอ่ะ
ยุงแบบจะกัดพี่อาร์ตแล้ว อุ้ย
เฮ้ยก็ปล่อยมันไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ่ะ น้ำ
ไม่รับน้ำอะไร
เข้าเลย
ก็รับน้ำมันไม่นั่ง
เข้าเลยมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว